สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของคนรอรักเก่านะจ๊ะ คนรักเก่าจะกลับมาไหม มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ คนที่รอรักเก่ามารอได้หรือเปล่า ควรรอดีไหม หรือควรไปข้างหน้าดีนะจ๊ะ เรามาดูกันรอแล้วจะได้อะไรหรือเปล่า จะได้ตบ จะได้แต่ง จะได้ตังค์ จะได้อะไรหรือเปล่า มา ขอดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อนค่ะ ดินพฤษภกันย์มังกร ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนกันคะ ความสัมพันธ์ The Moon The Wheel of Fortune ค่ะ Knight of Wands เดี๋ยวดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนก่อนว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราเป็นรักแบบไหนกัน นะจ๊ะ อืม Judgment อ่ะ Six of Cup อ่า รักเก่าที่บ้านเกิดเหรอจ๊ะ อ่ะ มา The Moon ค่ะ ไพ่ของคุณดินพฤษภกันย์มังกร รักเก่าที่ผ่านมารักที่ผ่านมา The Moon มีความรู้สึกไม่สบายใจ รักที่ปิดบังซ่อนเร้น รักที่บอกใครไม่ได้ จะรักก็ไม่ได้ จะเลิกก็ไม่ได้ หรือเลิกกันไปแล้วด้วยซ้ำมันเป็นรักที่ มันมองถึงคนที่อาจจะมองถึงความไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ก็ได้ หรือคุณไม่น่าไว้ใจก็ได้นะ มันมีไพ่ของการโกหก มันลักษณะของการโกหก การหลอกลวง รักซ้อนรักที่ปิดบังซ่อนเร้น บางคนซ่อนเร้นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไว้ เออ ประมาณเหมือนมาเจอกันเพราะโชค เพราะ เพราะโชคชะตา บางคนเป็นคนรักเก่า เป็นตั้งแต่สมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย ตั้งแต่ความสัมพันธ์ที่เราเป็น puppy love สมัยเก่าสมัยก่อนเลยนะจ๊ะ มาเจอกันเพราะ เพราะจริงๆนะ เพราะว่าคุณ การมาเจอกันของคนสองคนเนี่ยบอกตรงๆนะ มันเป็นการเจอกันเพราะว่า มันไม่บังเอิญหรอก ไม่มีความบังเอิญในโชคชะตานั้นๆหรอก Wheel of Fortune กับ Judgment คงอาจจะมีบุญทำบุญร่วมกัน ทำบุญร่วมชาติตากบาตรร่วมขันกันมาก่อน อืม เป็นความสัมพันธ์ที่คุณคิดถึงความสัมพันธ์ที่เราสองคนน่าจะไปกันได้ดี น่าจะไปกันได้ดี ลองศึกษากันดูไหม passion มันมาเต็ม แต่คุณรู้ในเหตุและผลถึงความสัมพันธ์นั้นๆตัวเขาเองเป็นคนใจบุญนะ เป็นเด็กกว่าก็ได้ เขาเด็กกว่าคุณหรือเด็ก หรือคุณเด็กกว่าเขา เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์นั้นเองเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ตรงไหนหัวใจก็เจ็บอะ และมันมีปัญหาและอุปสรรคและการไม่เติมเต็ม คุณอาจจะดูเฉยดูนิ่งเกินไปในความสัมพันธ์นั้นก็ได้นะคะ ความต้องการน่ะมีอยากได้ต้องการแต่คุณรู้ คุณรู้อยู่ว่าเป้าหมายในความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ง่าย มันไม่ง่ายมันอาจจะมีคนมาแทรกกลางหรือคุณอาจจะมีใครของคุณอยู่แล้วก็ได้ เป็นความรักในความลับ ที่ไม่ได้บอกคนอื่น หรือรู้กันอยู่ในวงแคบๆ รู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคน คุณคิดว่าความสัมพันธ์นั้นมันจะ work อะ มันจะ work อืม มันจะดี มันคงจะดีถ้าเราได้กลับมารื้อฟื้นความทรงจำรื้อฟื้นความหลังกันอีกสักครั้ง ตัวเขาเองก็คิดว่ามันจะดีเหมือนกัน แต่ว่า มันอาจจะเป็นความคิดที่ต่างคนต่างคิดไหมคุณเป็นคนมีความคิดเยอะตรรกะเยอะเหตุผลเยอะ แล้วก็การทำอะไรของคุณน่ะ ก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวอยู่นะ คุณอาจจะเป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกในความรักความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันเป็นปัญหา มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกกันเต็มเต็มอ่ะ มันเหมือนกักกักกันไว้ ไม่ได้ให้ความรู้สึกกัน ไม่ได้ให้ความจริงกัน ไม่ได้ให้ความต้องการกัน มาก เท่าที่ใจอีกฝ่ายต้องการ อืม ความรักของคุณเป็นแบบไหน คุณนิ่งๆอ่ะ คุณอาจจะคิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ยโอเค คุณไม่ค่อยแสดงออก อาจจะนิ่งๆเฉยๆ รู้อยู่ในใจ ส่งกระแสจิตไปบอกเขาว่าชอบเขารักเขาต้องการเขาแต่ไม่พูดอะไรเลย เขาก็เลยคิดว่าในความสัมพันธ์นี้ มันได้ มันความรู้สึกเหมือนเขาเทใจอ่ะ เหมือนเขาเทไพ่สลับกันได้นะ เหมือนเขาเทใจให้คุณอ่ะ แต่คุณไม่ได้เทใจให้เขาอ่ะ คุณนิ่งๆ เฉยๆ ไม่แสดงออกอะไรอย่างเงี้ย ความคิดมันมันไม่ค่อยเหมือนกันเลย อืม อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะคิดว่าอีกฝ่ายเข้าใจ ความรักที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กันแล้ว นะจ๊ะ โอเคไหม และมีคนในที่เนี้ย มันมีคนที่พูดไม่จริง แอบย่องย่องทำอะไรลับหลัง อาจจะเป็นความรักที่ เป็นตัวเลือกก็ได้ อาจจะเป็น คนที่เราก็ไม่ได้เลือก เราก็ยังมีคนอื่นๆ หรือยังแอบคุยกับคนอื่น นะจ๊ะ อ่ะ สุดท้ายแล้วมันเป็นเช่นไรล่ะ สุดท้ายแล้วมันเป็นไง คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีชื่อเสียง เป็นเด็กกว่า มีความเป็นอิสระ มีความคิดเป็นของตัวเอง อิสระในความคิด อิสระในการกระทำ อิสระ เสรี และชัดเจน มันเป็นความรู้สึกของ Two of Cups Love Love รักกัน รักกันชอบกัน แต่ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาค่อนข้างเป็นแม่ของลูกเป็นโสดก็ได้นะ เป็น The Empress เลย อาจจะเป็นโสดหรือ Single Mom Single Dad ภาระหน้าที่เขาค่อนข้างเยอะนะคนเนี้ย เป็นเด็ก เป็นเด็กกว่า อายุน้อยกว่า แต่มีความรับผิดชอบสูงมาก อืม เขาเป็นคนรักครอบครัว ถ้ามีลูกก็รักลูกมาก ประมาณนั้น และความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงหรอ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยได้คุยกันน่ะ ไม่ค่อยได้คุยกันละ เขาอาจจะมีชื่อเสียง บางคนอาจจะเป็นนักร้องนักดนตรียูทูบเบอร์ หรือเป็นคนหน้าตาดี เออ หน้าตาดี ชีวิตการงานดี ชีวิตเลิศเลอ perfect มาก อืม คนคนนี้มีสตางค์มีฐานะดี ความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วเป็นเช่นไรเหรอ เงียบค่ะ ต่างคนต่างเงียบ ใช่ คุณเงียบเขาก็เลยเดินจากไปไหม เขาก็เลยเดินจากไปจากความสัมพันธ์ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนหรือไม่มีอะไรชัดเจนในความสัมพันธ์นี้เลย ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายรอบค่ะ แต่สุดท้ายเราไปเราไม่กลับ โอเคไหมอ่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีมีน ราศีมีน ราศีกัน ราศีมีน ราศีกัน ราศีกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกร น้ำกรกฎมีนพิจิก อ่ะ ไปดูเขาซิว่า เขาจะกลับมาไหม คนรักเก่าจะกลับมาไหมจ๊ะ ดินจ๋า คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์ทำราศีมีนให้นะคะ อาจารย์ติดราศีมีนไว้ อ่ะ คนรักเก่าจะกลับมาไหม ไปดูซิเขาจะกลับมาไหม ปิดกั้น คุณทำให้เขาเสียใจมากอะบอกเลย เสียใจผิดหวัง เสียเวลา รู้สึกผิดหวัง รู้สึกถึงความกลับมาไหมหรอ ไม่น่าจะกลับแล้วค่ะ สิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจดจำสักเท่าไหร่ค่ะ มันเป็นอาจจะลักษณะคุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง มินกักกักกันไว้ แต่ไม่ได้พัฒนาในความสัมพันธ์ที่ออกมาดีเลย แล้วก็เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ อืม ถามว่ากลับมาไหม น่าจะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วค่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ นักพูด นักขาย นักเขียนสร้างแรงบันดาลใจ คนที่มีคำพูดในการสร้างแรงบันดาลใจฐานะหน้าที่การงานดี เขาจะกลับมาไหม เขาไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วค่ะ The High Priestess คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ในคำพูดหน้าตา มีเสน่ห์ทุกอย่างเลยรวมๆแล้วดูมีเสน่ห์เหลือเกิน บอกตรงๆ จะกลับมาไหม อืม ไม่กลับหรอกค่ะ ดินพฤษภกันมังกร ไม่น่าจะกลับแล้วจ้ะ อืม ควรรอดีไหมอ่ะ ควรรอไหม ควรรอไหม อย่ารอเลยค่ะ ถ้าเกิดเขาคุณอาจจะมีความหวังว่าเขาเคยไปแล้วก็เคยกลับมา เขาเคยไปแล้วก็เคยกลับมา ตอนเนี้ยไปแล้วไม่กลับแล้ว อย่ารอเลย ใช่ อย่ารอเลยจ้ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เพื่ออะไร เขารักคุณแหละ แต่เขาก็รู้ว่าคุณไม่ได้เลือกเขา คุณทำให้เขาเศร้ามาก ใช่ ความรัก เขา Two of Cups นี่ไง ต่างคนต่างมีใจ มีใจแต่ก็ไม่เลือกกัน คุณอาจจะเลือกเขาไม่ได้ หรือเขาเองก็อาจจะเลือกคุณไม่ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ อ่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ต้องการอะไร ต้องการต้องการอะไรต้องการความรักต้องการความใส่ใจไม่ใช่ความนิ่งเฉยเย็นชา คุณดูเย็นชานิ่งเฉย มันดูเหมือนเขาอยากได้การเติมเต็มนะเหมือนอะไรก็ตามที่เขาขาดเช่นการเติมเต็มในเรื่องของจิตใจการเติมเต็มในเรื่องของอารมณ์เขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณเนาะอยากได้ความใส่ใจอยากได้ความจริงใจอะไรประมาณนี้โอเคไหมใช่อยากได้ความจริงใจไม่ใช่แบบแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังปิดบังซ่อนเร้นถ้ามาไม่จริงใจก็ไม่ต้องมาประมาณนี้นะจ๊ะอืม อ่า หมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะเป็นได้แค่เพื่อนหมดบุญหมดวาสนาเป็นได้แค่กัลยาณมิตรถ้าอยากจะเป็นถ้าไม่อยากเป็นก็แล้วแต่ คนคนนี้ชีวิตเขาค่อนข้างดีมีความสุขในการที่เขาได้หลุดพ้นจากตรงนี้ไปนะจ๊ะ <laughs> ไปสร้างครอบครัวไปสร้างความสุขไปสร้างชีวิตไปสร้างความมั่นคงเขาดีใจที่ได้หลุดพ้นไปจากความรู้สึกนี้ <laughs> ดูเหมือนเราร้าย <laughs> โอเคไหมอ่ะขอไพ่แนะนำใบหนึ่งขอไพ่แนะนำใบหนึ่งดูที่ไพ่แนะนำจะแนะนำอะไรให้คุณ ขอไพ่แนะนำหนึ่งใบเท่านั้นดิน ขึ้นเครื่องอ่ะ มอบใจคุณมอบใจให้กับใครจ๊ะ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอ่าตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรที่ดีกันสักเท่าไหร่มอบใจให้เขาไปแล้วมันก็ไม่โอเคใช่ไหมหรือว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาไปรวดเร็วเพราะฉะนั้นพอเวลาเขาไม่อยู่ไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาหลั่งน้ำตาไปก็ ตอนอยู่ไม่เห็นค่าแต่ตอนไปตอนจากลาจะมาหาค่ามันก็ไม่ได้ ก็ไปแล้วเนาะไปแล้ว เพิ่มเพื่อนก็ลองไปง้อเขาดูถ้าอยากได้เขากลับมานะก็มีโอกาสที่จะเป็นกัลยาณมิตรถ้าอยากเป็นโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ